ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox The Haunt อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่นในเกม Doors กันนะครับ ก็มันเป็นเกมที่แบบว่าน่าจะอยู่อยู่ร่วมใน The Haunt ด้วยเนาะ ซึ่งก็มันก็น่าจะมีเป็นอัปเดตแบบของมันแบบแยกแยกออกมาเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวผมไปหา map ก่อนแล้วกันนะครับ อ่านี่ครับทุกคน Doors มา งั้นเราเข้าไปเลยแล้วกันเนาะ อืมโอเค โอ้มันจัดแต่งฮาโลวีนด้วยครับทุกคน อ่า ฮาโลวีนเลย โอ้ อืม โอเค อ่า นี่น่าจะเป็นฮาโลวีนหมดเลยถูกไหม ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ งั้นเอาเป็นว่า คือมันไม่มี floor two นะ ผมว่าไม่ไม่น่ามี floor two นะ อ่ะ งั้นเราเข้าตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นของฮาโลวีนเนาะ สวัสดีเพื่อน อันนี้เขาได้คนเดียว ลองมาเล่นคนเดียวก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห ขึ้นมาเพลงเดิมเลยอะ ของโอลามินอฟอยู่ สามพันสี่ร้อย นะครับ งั้นเรายังไม่ซื้ออะไรเลยแล้วกันเนาะ อ๋อ อ๋อ มี Rift Disable ด้วยนะครับ มี อ่ะ มี modifier activate อ๋อ มันคือ trick or treat เหรอ เอ่อ วัดเกิดอะไรขึ้น อ่ะ โอเค ไม่รู้ งั้นเรากดไปข้ามกันแล้วกันนะครับ อือฮึ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเกี่ยวกับของ อ่านี้น่าจะเกี่ยวกับของไอ้นี่ฮาโลวีนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรใหม่หรือเปล่านะ อืม ไป ไป อู้ฮาโลวีน โอเค ผมอยากรู้ถ้าเราไปโดน อ๋อ โอเค ไม่น่ามีอะไรครับทุกคนอ๋อเป็นฮาโลวีนนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรต่างหรือเปล่า แต่มันจะมีไอ้นี่ที่จะทำให้เราแบบตก เอ๊ะ เออ cinnamon แปลว่าอะไร อ๋อ วิ่งเร็วขึ้นเหรอ หรืออะไร เออ มันจะมีตัวอะไรใหม่ไหม ไม่รู้แต่เราอะเจอของใหม่แล้วนะครับ โอเค หาลูกอม Gummy bear What มันคืออะไร เอ่อ กิน Monkey walk เอ่อ ลิงเดิน คืออะไร มันหมายความว่าอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ อ่ะ ตรงนู้น โอ้โห ห้องล็อกอีก อู้ฮะ มีลูกอม เดี๋ยว อันนี้มี lighter โอเค เก็บ lighter มาก่อน ลูกอม ผมไม่รู้ว่าเราใช้ทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูดูดูไปแล้วกันเนาะ ไม่รู้มีอาชีพ achievement ใหม่หรือเปล่านะครับ น่าจะสำหรับแบบแค่สำหรับของ เอ่อโฮเอ่อ อะไรนะ haunted update อะไรสักอย่าง อ่ะ เราลองกินสิ โอ้ ไอโอ้ไอ oh my god I spy คืออะไร ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เฮ้ยไอมันมาโผล่หน้าประตู เอ้า เฮ้ย มันโผล่ไปได้อีกนะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าที่ไอมันแบบหันหน้าไปไป มันแบบไปได้ทุกที่คือมันแบบ มันเป็น มัน มันอัปเดตหมดเลยเหรอ อัปเดตทุกเกอัปเดตทั้งทั้งใน floor two ทั้งใน floor ปกติเลยเหรอ เออโอเค ผมไม่รู้ว่าไอ้ที่มันมีเครื่องหมายแบบเป็น question ไม่ใช่แบบเป็นเป็นเหมือนเครื่องหมายเร็วขึ้นอะวิ่งเร็วขึ้นอะคืออะไร มันใช่เร็วขึ้นหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจแต่มันเป็นเครื่องหมายคล้ายๆกับแบบว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่เรายังไม่เจอ rush หรืออะไรนะ อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบของฮาโลวีนเลยไหมเออโอ้ เฮ้ยอันนี้ห้องของซีกนี่ เรายังไม่ได้เข้า door floor one เลยถูกไหม จากแบบตั้งแต่แบบเราได้ โอเค ไม่มาเนาะ ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบบเราเราเล่น floor two เรายังไม่ได้กลับมาที่ floor one เลยครับทุกคน เราก็เลยไม่รู้ว่า มีคุกกี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้คือของเริ่มแปลกใหม่แล้วนะ อืม อืม มีลูกอมอีก อือหือ ไม่รู้ว่าเรากินเราจะช่วยอะไรนะครับ หรือว่าเป็นแค่ของแบบเฉยๆ อ่า งั้นเรากินไปก่อน อ่ะคุกกี้ อ๋อ คอร์ด drop ของแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ อืมเนี่ยมันมันขึ้นเป็น question mark ด้วยนะ มันไม่บอกด้วยนะว่าอันเนี้ยคืออะไรเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวก่อน เก็บ อ๋อ เก็บ ไม่มีเหรียญให้เก็บเลย อันนี้กิน candy investment อ่า อันนี้คือ I spy เหรอ อ๋อ คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้เนี่ยว่าของนั้นคืออะไร มันจะ มันจะขึ้นเป็น question mark นะครับ แต่อย่างอันเนี้ยพอผมคลิกคลิกขึ้นมาแล้วเนี่ย มันขึ้นมาให้แล้วนะครับ ตรงข้างล่างว่า I spy เนาะ แสดงว่าเราต้องใช้มาก่อนเราถึงจะรู้ถูกไหมว่าไอของนั้นอ่ะมันคืออะไร แต่มันก็น่าจะอยู่ตามพวกนี้นี่แหละครับ อ๋อ อันนี้ห้องเปลี่ยนอันนี้ โอเค ไป เรียบร้อย เดี๋ยวผมลองใช้นี้ด้วยด้วยดีกว่า มันคืออะไร duplication เนาะ ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดอ่ะมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อืม อันนี้เป็นห้องห้องเลยนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราลองใช้ I spy อีกครั้งหนึ่งดู อ่า โอ้โห eye eye มันพา eye มาหรือเปล่าเนี่ย I spy เนี่ย โอ้โห อ่ามาแล้วมาแล้วลัส ถูกไหมอ่ะ โอ้โอเค เตรียมเข้าตู้ครับ ผมรอมันมาก่อน มายัง โอเค มันเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมปะเหมือนจะเหมือนเดิมนะ โอเค เมื่อกี้ผมได้ของในตู้สักอย่างอะเออโอเค เร็วๆรีบเก็บมา เป็นอะไรสักอย่าง เป็น เออ มันเป็นเหมือน candy อะแต่เป็น candy คนละสีนะ ผมไม่รู้ว่ามันสีอะไรนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่รู้ว่าแต่ละสีเนี่ยมันทำงานยังไงนะ อ่ะสิบหกถูกไหมโอ้โห ห้องมืดรัวๆเลยครับ ห้องสิบหกนะตอนนี้ อ่ะสิบเจ็ดต่อไปโอ้โห กี่ห้องแล้วเนี่ย สิบเจ็ดอ่ะสิบแปดโอเค ปกติ อ่ะ อันนี้ก็คืออะไร เอ่อ guidance เหรอ อ๋อ สีสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยคือเรา มัน มันจะเป็นห้อง มันจะแบบไกด์เราถูกไหม สีฟ้า โอเค ลูกอมสีฟ้าผมรู้แล้วว่ามันจะใช้ไกด์เราถูกไหม แต่ว่าสีอื่นเนี่ยยัง ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ อย่าง I spy เนี่ย ไอที่มันเป็นลูกอมอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่รู้มันว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ อืม มี lollipop ด้วย lollipop คืออะไร มันไม่บอกด้วยนะ อ่ะ โอจิงกี้โอ้โห มอง มองอะไรไม่เห็นเลยครับ อือเบลอจัด แล้วมันจะหายเมื่อไหร่ อ่า วัด วัด มันจะหายเมื่อไหร่ เอิม เราต้องทำอะไรมันถึงจะหาย ฮะอ๋อมี gummy bear อีก มีเหรียญ อือหือเหรียญเป็นกองเลย แต่ตอนนี้ประเด็นคือ มองอะไรไม่เห็นเลยครับ หรือเราต้องกินอย่างอื่นเพื่อ โอ้ Silky Smooth อยู่ดีทิโมธีมาเฉย โห อะไรกันครับเนี่ย อ่ะอ๋อโอเคกุญแจ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้ ไปห้องยี่สิบเอ็ด ตกใจ ตกใจนึกว่ามีกิโก้อยู่ อ๋อ โอเค ของตกแต่งนี่มันตกแต่งได้แบบ อือหือ โอ้ ทีนี้ก็เจออะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะ อืม มันขึ้นไหมอ่ะไม่ขึ้นอีก มันคืออะไร อ่า โอ้ เออมันคืออะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออก แล้วเราก็ได้แบบ อ๋อ เหมือนกับว่าจะได้อย่างอื่นมา อันนี้คือได้ อ๋อ อันนี้คือเราจะได้ทิโมธีมาครับทุกคน อ่ะ แล้วเหมือนกับว่ามันมีสีเหลืองไหมที่เราจะได้ health เพิ่มถูกไหมสีเหลืองที่เราจะได้ health เพิ่มกัน ถ้าเราได้ไอ้ gummy bear เราก็ไม่ควรใช้อ่ะ ไม่งั้นเราก็เสียเลือดเปล่าๆนะครับ อืมได้อันนี้มาอีกด้วย คืออะไรอันนี้ อ่ะ มากดใช้ไป อ่ะ room for more ฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอ้ โอ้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 อะฮะ เมื่อกี้ผมอยู่ดีเจอ เอ เก้าสิบ ป่ะ อยู่ดีเจอ เอ เก้าสิบ มาเฉยดีนะที่ผมยืนนิ่งอยู่ไม่งั้น มันบั๊กเหรอเมื่อกี้อยู่ดี เอ เก้าสิบ มาเฉยเลยอะ เออโอเคไม่รู้แล้ว แต่จริงตอนนี้ที่มีประโยชน์ก็น่าจะเป็นสีเหลืองกับสีฟ้าถูกไหมสีเหลืองก็จะเป็นแบบเพิ่มโชค เอ้ยเพิ่ม health ส่วนสีฟ้าก็น่าจะเป็นแบบ เออสีฟ้าก็น่าจะเป็นอ่าเอ่อ guiding light ถูกไหมอืมประมาณนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่าใช่ห้องนี้ไหมนะอ่าโอเคใช่ใช่ใช่ไปกันต่อ ผมตอนนี้ระแวง เอ เก้าสิบ มากเลยอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันมาโดยที่แบบไม่รู้อยู่ดีมาได้ไง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับงั้นเราไปกันดีกว่าปึ้มโอเคโอ้อือหืออือหือมาอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราค่อย โอ้สีเขียว สีเขียวคืออะไรนะ อ๋อ อันนี้คือได้จะได้ไอเทมแบบสุ่ม อ่ะ เข้า โอเค ไปเลย ไป เออ โอเค ไป อ่าอันนี้ งั้นเดี๋ยวเราใช้ไฟก่อนแล้วกัน อืมห้องมืดแบบว่า โอ้ต่อไปห้องที่เท่าไหร่แล้วนะยี่แปดถูกไหมอ่ะใช่ยี่แปดโอ้โห มืดเลย ต่อด้วยยี่สิบเก้านะ อ่ะยี่สิบเก้าครับไป โอ้โห จะมืดไปถึงไหนครับเนี่ยยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบ สามสิบ สามสิบไปกันต่อ โอเค โห lighting จะ lighter จะหมดแล้ว เอ๊ะมีลูกอมอีกอัน เฮ้ย อันนี้ลูกอมตาเหรอ ซีกเหรอ เดี๋ยวเราค่อยใช้แล้วกันเนาะเออหรือจะใช้เลย ใช้เลย ปึ้ม อ่ะ delicious candy อ๋อ เพิ่ม อ๋อ ลูกอมตาถือว่าดีนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเพิ่มอะไรอ่ะ มัน มันเพิ่มเลือดให้เรานะครับ อันนี้คือห้องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามสิบปะ อันนี้ ผมไม่รู้ว่าคือห้องไหนกันแน่นะ แต่เดี๋ยวเราลองอันนี้ดีกว่า ได้ อ๋อ ได้ ได้เพิ่มเลือด อ่ะ เดี๋ยวค่อยใช้ตอนที่เลือดเราหาย อันนี้มีเสียงไหม โอเค มี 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 งั้นห้องสามเอ็ดครับทุกคนไป อันนี้คืออะไร modifier เหรอ ลองกินซิ โอ้ can die ต้องเพิ่มเลือดซะแล้ว โอ้โห แต่เพิ่มเลือดเยอะอยู่นะ เราไม่เอา modifier แน่นอนครับ modifier เฮ้ย มันอาจจะเป็นความลับอะไรบางอย่างไหม เพราะเขาบอก modifier พยายามที่จะแบบฆ่าเรานะ อืม เป็นไปได้สูงแล้วนะตอนนี้ โอ้ มี candy corn อีก คืออะไร นี้กินไป not crazy ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรครับ อ่า มีอันนี้อีกแล้ว I spy กินแล้วได้อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน กินแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อืม แต่ตอนนี้เราต้องการแบบ ต้องการ modify อย่าบอกอย่าบอกนะว่ากำลังพูดเลยว่าอย่าบอกนะว่าอายมาไม่ได้ยินเสียง เห็นแสงสีม่วงด้วย แต่ประประเด็นคือ อ่า โอเคมาแล้ว อันนี้คืออะไร เออ เออ โอ้ horrible after taste oh my god oh my god โอ้โห โอ้โหเฮ้ยทำไมอยู่ดีเราก็โดน ฮะ ฮะ เรายังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ my god อือหือ ตอนนี้ต้องการเพิ่มเลือดด่วนด่วน เพิ่มเลือด ไม่ใช่ห้องนี้ ผมมองลงล่างแล้วนะตอนนี้ ไม่มองอะไรทั้งนั้น ไม่มองอะไรทั้งนั้น อย่าเพิ่งขอร้อง ขอร้องอายออกไป เออ โอ้ my god ตอนนี้เราต้องการเพิ่มโชคอย่างด่วนเลยครับ เอ้ยเพิ่มเลือด เออ เพิ่มเลือดมา เออ นั่นแหละ อ่านี่คือ lollipop จิงกี้จิงกี้คืออะไร อ๋อ โอเค รู้แหละ จิงกี้มันคือทำให้ภาพเบลอถูกไหมงั้นเราไม่เอา โอ้โหจิงกี้ โอ้ โอ้ bandage ผมไม่รู้ว่าทำไมทำไมรอบนี้อายมันถึงแบบ room for more แปลว่าอะไรนะ ไม่รู้ทำไมรอบนี้อายผมไม่ได้มองแล้วนะทำไมอยู่ดีเลือดเราก็ยังลดอยู่ดีอะ room for more คืออะไร อะ อ๋อ มันเพิ่มข้างบนไงครับทุกคนอะถ้าทุกคนดูอะข้างบนนี้นั่นแหละ ผม ผมต้องแบบ ตรงข้างบนขวาเลยอะมันจะขึ้นมานะ โอ้โอ้ เอ เก้าสิบ มากันบ่อยเหลือเกิน เอ เก้าสิบ เนี่ย อืม โอเค เรา มีตัวอะไรมาไหม หรือว่ามันคือ ฮอลอย่าบอกนะว่าฮอลโอ้โอเค อันนี้มาอย่างชัดเจนครับ มาเลย อือฮึเรายังไม่ควรเปิดประตูนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้มันมืด ฮะ เอ้า ผมก็กดเข้าแล้ว หรือไม่ทันหรอ What เกิดอะไรขึ้น ผมกดไม่ทันหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเรา revive ได้ โอเค ดีที่เรายังมี revive อยู่ โอ้แต่ trick or treat ถือว่ายากนะ โห มี modifier ที่บวกสิบ modifier ที่เราใช้น่าจะเป็นแบบ เอ เก้าสิบ แน่เลยครับทุกคนที่แบบว่า เออ นั่นแหละ โอเค งั้นเรา revive กันครับ ไป revive กัน อือหือ ไป เย้ โอเคอ๋อแล้วไอเทม อ๋อ ไอเทมเรายังอยู่ อ่า โอเค ถือว่าดี แต่ตอนนี้ไอ้นี่ไม่เหลือแล้ว โอเค ไฟเนี่ยไม่เหลือแล้วครับทุกคน ตอนนี้เอาไงดีเนี่ย โอ้โห เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราจะเจอข้างหน้าเนี่ยคืออะไร เฮ้ย อันนี้คือ อ๋อ Angel ถูกไหม มาอีกแล้ว Screech สามห้าเนาะ โอ้โห โอ้โห มืดไปไหนครับเนี่ย โอ้โห โอ้ อย่าบอกนะว่าห้องนี้ มา กดนี่เลย ใช้ไปเลยครับ Guiding Light อ่า นี่ไงขึ้นมาให้เราแล้ว เย้ ถือว่าโชค เออ ถือว่าช่วย ช่วยอยู่ ไปไปไปสามหก โอ้โห คือ what อ่ะ อันนี้คืออะไร กด โอ้ อ๋อ horrible after taste โอเค เออเอ๊ะ ฮะ อะไรอ่ะ เอ๊ะ อยู่ดีทำไมเลือดเราลดหืมหืมเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผมไม่เหยียบอะไร อ๋อ ไอ horrible after taste ใช่ไหม อ๋อ ก็ไม่น่าล่ะ ว่ามันว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือ horrible after taste ไง ไอที่เราโดนอายถูกไหมที่ที่แบบว่าที่ผมบอกว่าเราโดนอายทำไมอยู่ดีเราโดนอายแล้วเลือดเราลดเฉยเลย คือมันไม่ใช่ครับทุกคน มันเป็นเพราะว่า horrible after taste ที่มันทำให้เลือดเราลดแน่เลย แล้วอันนี้ค่ะ คืออะไร อ่า เออ อ๋อ โอเค อันนั้นคือจะพา Screech มาจากไหน ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห มากี่ตัวครับหืมมาอีกไหมฮะ โอ้โห สีแดงไม่เอาแล้ว อืม มาอีก โอ้โห จะมาเลยนักหนาฮะ ถามจริง จะมากี่ตัวด้วยเนี่ยฮะผมยังไม่กล้าไปตรง Seek เลยอ่ะ เพราะเดี๋ยวถ้า Screech มันมาอีกแล้วก็เราตายแน่ เอืมโอเค เดี๋ยวค่อย ตอนนี้เช็คก่อน เช็คไม่มา ไป Seek กันครับทุกคน อืม มันใหม่ไหม หรือว่ามันจะเหมือนเดิม โอเค มา ไป โอเค เข้า ตรงนี้ มุด โอเค ขึ้น แล้วก็ โอโอโอเป็น Seek ที่เราไม่ได้เล่นนานแล้วนะ แต่ก็หวังว่าเราจะได้อยู่ครับ โอเค อันนี้ขวา ขวา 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 โอเค ขวาได้ ขวา อันนี้ไป ย่อ ย่อ เร็ว ขึ้น ขึ้น แล้วก็ไปไหนต่อ อ่ะอันนี้เดินตรงครับ โอ้โห เร็วๆ อ่ะ เขาบอกถ้าเราถืออันนี้มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ โอเค แต่ก็ถือไปก่อนแล้วกัน ไม่ ไม่มั่นใจ ก็ถือไปก็จะดีสุด โอเค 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 หมุน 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 โอเค ออกไป เย้ ไปแล้ว บ๊ายบาย Seek อืม โอเค ไป ทีนี้ค้นหา อะไรอีกแล้วเนี่ย เออ taste candy tasty candy เอ้ย ถือว่าอร่อย โอเค สีดำครับ เราต้องเก็บไว้เลย อืม ต่อ โอเค เราจะได้ไปห้อง ห้าสิบ แล้ว แต่ประเด็นคือ what is this ทำไม มาตลอดเลยนะ โอ้โห ผมเอาไงดี ฮะ โอเค อ่า ผมชอบห้องนี้ที่มันจะมีของ อ่า lighter มาเลย เปิด อื้อหือรออยู่ตั้ง อ๋อ ไอ้ไอ้นี่เราไม่ควรเอาแฮะ ไปเลย Screech เฮ้ย ผม ไอ้นี่ที่ผมหยิบมา มัน มันไม่ดี มันจะพา Screech มาถูกไหม งั้นเราก็ห้ามใช้ครับทุกคน นั่นแหละ คือสิ่งเดียว คือเราห้ามใช้ เพราะไม่ โอ้ โอ้ modifier เหรอ โห แต่ละอย่าง คือไม่ดีเลยครับ เราห้ามใช้เลยนะ โอ้โอ้มาแล้ว โอ้มาแล้ว โอเค ค่อยๆ รอบนี้เราต้องไปให้เร็วขึ้นครับ อืม มา เข้าเลย เข้าเลย เพราะว่าเพื่อกันครับ โอเค ไป เออ ผมกดผิดอันมา ไปกันต่อโหห้องมืดรัวๆ เออ ห้องที่ สี่สิบหก ครับ โอเค ต่อด้วย สี่สิบเจ็ดไหม สี่สิบเจ็ด อ่ะ โอเค สี่สิบเจ็ด โอ้โห จะมืดทุกห้องอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะ สี่สิบแปด อ่ะ ไปกัน ผมนึกว่ามันจะไม่มืดแล้วนะ นึกว่าจะไม่มืดแล้วนะ โห สี่สิบเก้า โอเค มา Figure ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะสำหรับ Figure นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ่อ Good Candy อ่า โอเค งั้นเราก็น่าจะพอจำได้แล้วแหละว่าอันไหนคือ candy ที่มันดี อันไหนคือ candy ที่มัน ส่วนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร I Spy เนี่ย อ๋อ I Spy คือพาอายมา โอ้โห แย่แล้วดีนะที่เราไม่ไม่ไปทำในห้อง Figure เนี่ยงั้น I Spy เราไม่โอ้โห โอ้โหอะไรนั่นอะเมื่อกี้ Figure มา Figure มาครับอือผมไม่รู้ว่าเราจะรอดจากห้องนี้ไปได้ไหมแต่ก่อนอื่น Figure ทำอะไรอะทำของแจกปะนะ <laughs> หูตรงนี้เราน่าจะได้ไอ้นี่เนาะไอ้ที่มันเป็น guiding light อะมันจะได้แบบ guide guide เราให้หมดเลยอะเราก็จะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนะโอเคอันแรกอันแรกอันแรก สองอันที่สองโอ้อันที่สามเร็ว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 โอเคโอเคเฮ้ยเสียงเสียง screech อย่านะเฮ้ย Figure อยู่ไหน Figure อยู่ไหน Figure อยู่ไหน ตอนนี้คือเราห้ามซ่อนครับทุกคนเพราะถ้าเราซ่อนเนี่ย Figure มันรู้แน่เพราะตอนเราเข้าตู้เนี่ยเสียงดังครับพอออกตู้ใช่ไหม Figure มันก็ได้ยินอีกโอ้โหแล้วเราก็ต้องหาทางที่จะแบบขึ้นไปอะถูกไหมอ่ะงั้น Figure Fig เอ้ยมันลงมาทางนู้นได้แล้วหรอ Figure มันเดินมาหาเราไหมอ๋อไม่ใช่เราเปิดตู้เสียงดังไหม เอ๊ะเอ๊ะอ่ะผมเจออีกอันนึงละอันนี้อันต่อไปปึ้มโอเคโอเคโอเค ค่อยๆค่อยๆเดินกลับมาที่เดิมเอ๊ะรอบนี้มันเปลี่ยนนี่ฝั่งนี้ขึ้นไม่ได้แล้วหรือเปล่า โอ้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  Figure เดินไปไหนเดินไปนู่นโอเคเฮ้ยเราขึ้นได้ไหมโหขึ้นไม่ได้ครับโดนบัง โอ้เราต้องไปขึ้นอีกฝั่งนึงซึ่งเป็นฝั่งที่ Figure มันอยู่ งั้นเราก็คงต้องรีบเสี่ยงต้องเสี่ยงเดินไปแล้วแหละโอเคครับมามามาเห็นแล้วอันนึงเก็บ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 โอเคค่อยๆถ้าตรงนี้เราตายก็คงก็คงต้องตายโอเคค่อยๆค่อยๆตรงนี้มันคงไม่มาหรอกเนาะซ่อนมุมโอเคซ่อนมุมก่อน ทีนี้เราจะไปยังไงดี โอ้สวัสดีไปเลยเนาะไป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 ไม่ต้องมาไม่ต้องมาโอเคทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับทุกคนโหตอนนี้เราเจอกี่อันแล้วก็ไม่รู้นะโอเคงั้นเรามาหาเหมือนเขาบอกว่าเราสามารถฟังเสียงได้ด้วยนะครับ โอเค มันมันมาไหมนะ มาทางไหนมาตรงไหนอย่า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 อู้ นิดเดียวครับ ต้องเช็คด้วยว่ามัน มันไปแล้วมันไปแล้วโอเคงั้นทีนี้เอ่อมันไปนู่นใช่ไหมโอเคหยิบกระดานมาหยิบกระดานมาเราต้องการอะไรบ้าง เราต้องการเอ่อ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดสามเหลี่ยมเอ้ยมีแล้วสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมยังไม่มีเออวงกลมมีแล้ว เออแล้วก็อีกตัวหนึ่งเออเออมันมามันมามันมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆนิ่ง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 ๆโอเคโอเคอันนี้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 คืออะไรอ๋อสี่เหลี่ยมโอเคทีนี้เราเหลืออันเดียวครับที่เราไม่จำเป็นต้องหาก็ได้เพราะเราน่าจะเดาได้ครับโอเคทีนี้ก็เราอ่ะหาตรงนี้ก่อนไหมเอ้ยผมว่าไปหาข้างบนเดี๋ยวเรารอ Figure มันลงมาข้างล่างแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมาทางนี้ไหมนะมันจะเข้าไปตรงนี้ไหมเอออาจจะไม่เข้าเนาะอ่างั้นเรา โอ้มันจะขึ้นขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอให้มันเดินมาฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อย ค่อยขึ้นไปได้โอเคลงไปละลงมาละลงมาละไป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  มันไปฝั่งนู้นมันจะขึ้นมาไหมผมไม่มั่นใจเอ้ยมันโอเคมันไปฝั่งนู้นโอเคเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ปึ้มเร็วได้อะไรได้ X โอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเร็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 ววิ่งเข้าไปซ่อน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 ตรงนี้ตรงมุมนี้มุมอับเออนั่นแหละโอเคทีนี้ เอ้ยอย่าบอกนะมันมาได้อ๋อไม่มาต้องรอมันลงไปข้างล่างครับอืมรอบนี้เหมือนมันจะเปลี่ยนเยอะเลยนะเนี่ยในห้องสมุดนี้เนี่ยโอเคตอนนี้รหัสนะครับก็คือสี่แปดสามห้าแล้วก็อะไรสักอย่างนะงั้นเราก็เดาเลยไหมสี่แปดสามห้าหรือว่าเราควรหาผมว่าเราควรเดาเดาเลยเดี๋ยวเรารอมันไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคโอ้โหแต่ไม่รู้จะต้องเดาแค่ไหนนะอะสี่ แปดสามห้า ศูนย์ปึ้ม ไม่ใช่โอเคเร็วกลับไปเอออ๋อโอเคถ้าเราอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยดีนะเอาจริงผมว่าถ้าเกิดมันไม่เดินทะลุออกมาจากฝั่งนี้คิดว่าหนึ่งไหมหนึ่งไม่ใช่อ่ะสี่แปดสามห้า สองอ่ะลองไล่ไปเลยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเปิดสิเปิดเร็วเออนั่นแหละอ่าเรียบร้อยบอดี้ฟิเกอร์อ่าไป เอลกอบลิโนเย่มาแล้วเออ อย่าบอกนะว่าไม่มีอะไรอ๋อโอเคมี crucifix ซื้อไม่พอโอ้ my god อ่ะงั้นเราน่าจะพอซื้อนี้ได้อยู่ครับทุกคนอ่ะซื้อ skeleton key เนาะแล้วก็ซื้อเออ เหรียญไม่พออ่ะงั้นเราทิปให้เลยปึ้มปึ้มโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเออเดี๋ยวก่อนอันนี้อืมอ่ะโหอันนี้ที่จะทำให้ vision เราเบลอปะเฮ้ยอันนี้น่าจะ good candy ไหมอ่ะน่าจะ good ครับแต่เดี๋ยวเราเก็บไว้ตอนที่เราเลื่อนรถก่อนโอเคมาต้องใช้ lighter แล้วแหละมา lighter ครับทุกคนไปกันต่อเฮ้ย ambush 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 ผมได้ยิน เข้า อู้นิดเดียว กลับมาสิกลับมาเร็ว ออก รอ รอ เข้ามายัง มาแล้วแล้วอู้นิดเดียว <laughs> กลับไปโอเคออก โอเครอมาไหมเนี่ย มันมาสองรอบเองเหรอ เป็นไปได้ยาก แต่มันเป็นไปแล้ว งั้นก็เป็นโอเคไปกันต่อ โห ห้องจะมืดอะไรขนาดนั้น ไปตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับห้าหกแล้วเช็ค Screech ก่อนห้าเจ็ดไปกันต่อโอ้โห อ่ะมีลูกอมอีกครับ gummy bear ขอถ่ายหน้าปกสักหน่อยอันนี้คืออะไรอ๋อเก็บไม่ได้แล้วอ๋อของเต็มหืมงี้เราต้องยอมใช้อะไรไปหรอ อ่ะงั้น ยอมโดนเบลอก็ได้ครับทุกคนอ่ะยอมโดนเบลอไปก่อนแต่ผมไม่มั่นใจว่า gummy มันจะช่วยอะไรไหมอ่ะ อ่ะงั้นเราลอง หยิบมาก่อนอ่ะใช้ไปเออ monkey walk อ๋อน่าจะเดินเร็วขึ้นปะ มันจะเป็นนานไหมเนี่ยหืมมันเบลอมากครับทุกคน อ่ะหายแล้วไปกันต่อห้าสิบแปดครับทุกคนเหรียญคงไม่ต้องเก็บแล้วล่ะเนาะเออหรือว่าเราอาจจะผ่านผ่านอันนี้เลยดีไหมเออถ้าเกิดว่าเราผ่านก็จะดีนะเพราะครั้งก่อนๆเราก็เคยเกือบผ่านแต่ก็ไม่ผ่านสักทีนะครับหลังจากที่มันอัปเดตเป็น Hotel Plus มาแล้วนะแล้วประเด็นคือมันห้องไหนกันแน่เนี่ยฟังก่อนฟัง อันนี้ไม่มีเสียงอะไรไปฟังห้องนี้ห้องนี้มีเสียงอะไรไหม เออ โอเค มี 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 อันนี้มี งั้น อ่า อันนั้นไม่เอา ไปกันห้องนี้ไหม ใช่ไหมอ๋อ โอเค ถูกครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องที่มันแบบ อ่า พาไป อ่า ตรงนั้นถูกไหม ตรง the back door เอ้ย ตรงห้อง the rooms อ่า โห แล้วคือไฟเราจะหมดแล้วด้วยนะ อื้อหือ ใช้ได้แค่กี่วิเองน่ะ โอ้โห แต่เป็นห้องลงไปอย่างนี้ด้วย อือหือ โอ้โห มีของ modifier อีกแล้ว อือหือ อือหือ มันเป็นอะไรที่ เอ่อ <laughs> โอเค อันนี้ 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 ไปกันต่อ โอ้โห ต้องรอให้ Guiding Light ขึ้นมาช่วยครับทุกคน เราถึงจะไปได้ วันนี้ถ้าเราผ่านขึ้นมานะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับทุกคน ไป โอ้โห คือมันจะมืดทุกห้องไม่ได้นะ หกสองนะครับ ต่อไปหกสามนะ ห้องนี้ โอเค โอ้ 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 ครับ เอ๊ะ อะไรเนี่ย อันใหม่ เออ เป็นสตรอเบอรี่ อ่ะ กินไป ได้อะไร Rock Candy โอ้โห ทำไมเราวิ่งช้าครับ อันนี้คืออะไร เอ๊ะ อันนี้ของ Curious Light ปะ กดได้ อ๋อ อ๋อ ได้ speed เร็วขึ้น เพิ่ม speed ครับ อ่า โอเค แต่เร็วขึ้นแค่ไม่กี่วิอ่ะน่าจะช่วยในเรื่องของ Seek ครับทุกคน Curious Light นะ หรือว่าจริงๆแล้ว Curious Light จะช่วยเราเหรอ อ่ะ โอ้ อืมอืมไม่ เมื่อไหร่มันจะถึงไอ้ห้อง Skeleton เอ๊ะ หรือว่าไม่มีแล้ว เพราะ Skeleton Key เราหายไปแล้ว ฮะ โอ้ดอ อุตส่าห์ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง แล้ว Skeleton Key อ่ะ มันใช้ตรงไหน ใช่ตรงนั้นปะ ไม่ใช่ อ้าว วัดเกิดอะไรขึ้น ห้องนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นห้องอะไรแบบนี้ เออ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ไม่ ไม่เอาอ่ะ ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบสักเท่าไหร่ อืม มีห้องที่ต้องการ อ๋อ lockpick มา lockpick มา ได้อะไร โอ้ ได้คุณ เออเออ ได้อะไรสักอย่าง อันนี้เราก็ยังไม่รู้ กินไป เออ investment คืออะไร อ๋อ skeleton key อยู่ตรงนี้ แต่ทำไม skeleton key เราหาย อย่าบอกนะว่าเราเผลอใช้ไปตอนไหน เรายังไม่ได้ใช้เลยนะ ฮะ what เราก็ยังไม่ได้ตายด้วยนี่ หลังจากที่เราซื้อมาเราก็ยังไม่ตายนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออเออแต่ห้องมันเปลี่ยนใหม่นะ เอิมงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราช่างมันไปก่อนก็ได้ โห แต่ถ้าได้เราจะดีมากเลยนะ อ่ะ งั้นคงต้องไปกันต่อครับทุกคน ไปหืมอู้กระพริบกระพริบกระพริบหนักเลย รออืมหรือไม่มา หรือว่าจะเป็นฮอลโอโอเคฮอลครับฮอลอย่างชัด เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย what ไอไอมีไอมีฮอลมาพร้อมกัน ถามจริง ฮะ แล้วไอมันขึ้นมาคือ oh my god ไม่ทัน โอ้โห ประตูเจ็ดสิบเอ็ดนึกว่าจะได้ซะแล้วเชียว อ่ะงั้นก็ไม่เป็นไรครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้เราก็ปิดจบก็ถือว่าไม่เป็นไรแหละเนาะก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนที่มีแบบเป็นแบบของมาใหม่เป็นพวก candy ใหม่อะนะก็โอเค ถือว่าวันนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับ ถือว่าเล่นให้เห็นแล้วเนาะว่าประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมี Piggy ต่อด้วยนะที่เราก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมก็กะจะมาหาว่างๆหาคิวถ่ายมาเล่น Piggy เนาะทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูดีกว่านะครับ กลับไปดูซิว่ามันมี modifier อะไรบ้างนะเอ้ยไม่ใช่มี achievement ใหม่อะไรบ้างหรือเปล่านะครับเออเนี่ยมันมี candy corn ด้วยนะเนี่ยถ้าทุกคนดูขวาบนสุดเลยนะครับ มี candy corn อ่ะ มันมีให้เราซื้ออะไรด้วยปะอ่าอ๋อ นี่เป็นแมสครับ อ๋อ rush อันนี้ของ pumpkin อ่า อันนี้คืออะไร อ๋อ เรากดเลื่อนได้ด้วย อ่า แต่มัน Robux หมดเลยไง แต่ประเด็นคือมันมีอะไรที่มันแบบ อ่า ที่เราซื้อได้บ้าง อ่า นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือแต่งตัวครับทุกคน อ๋อ แต่งตัวได้ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนี่ที่เรายังไม่เคยเข้านะครับ มันคืออะไร require detour detour อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ อ๋อ นี่ไงมีอีเวนต์ อ่ะ อ๋อ อันนี้คือเราต้องกิน candy เนี่ยหนึ่งร้อยครั้งเหรอ ในปี สองพันยี่สิบสี่ Trick or Treat ซึ่งเราก็จะได้ revive เพิ่มฟรีอันนึงเลยนะเนี่ย แล้วก็มี Sugar Crash ครับทุกคน อ๋อ กิน ห้าร้อย อัน โอ้โห ได้ของดีจัดเลยอะซึ่งเรากินไปแล้วกี่อันอะกิน candy มันกินยังไง อ๋อ คือไอ้นี่เหรอ ไอ้ขวาบนอะเหรอ เรากินยังไง อ่า นี่ไง อ๋อ โอเค อ๋อ เรา เราต้องกินพวก candy ต่างๆ เพื่อที่จะเก็บในนี้ครับทุกคน แล้วเราก็จะได้ เออเราก็จะได้ reward ถูกไหมซึ่งตอนนี้เรามี สามสิบแปด เต็มร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเล่นเก็บมาแล้วแหละเนาะ งั้นก็เป็นว่าถ้าเกิดว่าผมจะเล่นให้ทุกคนดูก็เดี๋ยวเล่น แล้วทำไมหัวผมหายเป็น <laughs> หัวหน้ากากผมหายนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรจะเล่นเดี๋ยวผมมาเล่นลงดอตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าทำอะไรสำเร็จแล้วเราอยากเล่นอะไรเพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็สำหรับวันนี้ก็คงหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้มีเชรคด้วย คืออะไร โอ้ทำไมเชรคหน้าตา <laughs> โอเค โอเค งั้นไปละ ไปจริงๆแล้วครับ อาจจะต้องเล่นกับเพื่อนอะนะ อันนี้ถึงจะได้เนาะ